ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบพ้อกับผมอีกเช่นเคยครับกับคนฮักงัวหัวใจเกษตรครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ครับ ชมบรรยากาศเลยครับ หลังจากที่ ฝนก็ตกมาตลอดครับที่เขามือที่3เนี่ยก็ยัง ตกตกหยุดหยุดนะครับ ก็เลยไปตัดหญ้ามาให้งัวบ่ได้เต็มที่ครับ หลังจาก น้ำท่วมแปลงหญ้าครับ นี่ก็เอาขึ้นมาให้เพื่อนได้กิน นี่ครับ เป็นหญ้าเพงกูล่าครับ เป็นว่าพอพันธุ์ ครับยกคอกนี่ครับ ออกมาหากินข้างนอกเลยครับนี่ หนูแห้งนะครับ บ่อิ่ม นะครับนี่คือว่าบ่อิ่ม บรรยากาศเลยครับ ผมเอาใส่เต็มร่างนี่แหละครับนี่ครับเต็มร่างนี่เลยนะครับ นี่ ถือว่าเพิ่นบ่อิ่มครับนี่ครับบรรยากาศ นะครับกินบ่เต็มที่ครับ เพราะว่างัวมันก็หลายตัวครับงัวผมก็เกือบ30ตัวครับ เกือบ30ตัวนะครับ แยกกันอยู่นะครับ หนึ่งว่าพอพันธุ์ผมก็ให้กิน2เวลาครับเอาให้กินเต็มนี่เลยครับนี่ครับ แล้วเพิ่นก็กินบ่อิ่มนะครับ ครับ นี่ครับ เป็นงัวสายบามันเป็นงัว คุ้มฝูงนะครับ ครับงัวคุ้มฝูงนี่ ครับแยกกันอยู่ นี่ก็เป็น ลูกผสม บีมัตเตอร์ครับนี่ครับเป็นบีมัตเตอร์ ก็กินอยู่แบบนี้แหละครับนี่ ก็ถือว่าช่วงนี้ก็หญ้าก็พอได้กินครับแต่ว่างัวมันก็หลายตัวนะครับ บรรยากาศปล่อยเขาคอกแล้วครับ เขามาคอกแล้วครับ งัวนมงัวรุ่นนะครับ ผมก็บ่ได้ขังนะครับ ผมบ่ได้ผูกไว้นะครับปล่อยเพิ่นตามอัธยาศัยเพิ่นเลยครับ ช่วงนี้ฝนมันก็ตกนะครับ นี่เอามาลงให้อีกรอบนึงให้เพิ่นได้กินวิ่งแบบนี้ครับ บรรยากาศครับ ผูใหญ่ ว่าผมว่าจะขายอยู่ครับเนี่ยครับ เพราะว่ามัน หลายตัวครับว่าหลายตัวว่า อายุได้3 ปีแล้วครับนี่ครับ3 ปี 3 ปีครับอีก2 เดือนครับนี่ ว่าพอพันธุ์ยกคอกนะครับ จะขายอยู่กับบ่แพงหรอกครับ ราคาบ่แพงนะครับเพราะว่าจะขาย41นี่ครับ นี่ครับ41บรรยากาศเลยครับ เป็นลูกว่าสาย SK นะครับ นี่ครับว่าจะขายราคากับ41นะครับ41คะแนนนะครับ3 ปีนะครับ2 เดือนนะครับ บรรยากาศครับ ถือว่า เม็ดสีมันดีครับ โอ้ยแดง กำลังมากครับ ใหญ่หนานะครับ แต่เพิ่นก็กินบ่เต็มที่ครับ แล้วถ้าว่าผสมจริงอ่ะ ผมก็บ่ให้อ้วนเกินไปนะครับถ้าว่าผสมจริงครับ เวลามันขึ้นโค้มนะครับ มันจะขึ้นยากนะครับ เอาไปกลางๆครับ เอาไปกลางๆนะครับบ่ได้ไปอัดให้จน ขึ้นโค้มบ่ได้นะครับขึ้นปีนบ่ได้เนี่ยครับ ผมเลยเอาเป็นกลางๆนะครับ บางมือนะครับมันก็อิ่มอิ่มคักเลยครับ บางมือมันก็ฝนตกแบบนี้ครับ มันลงไปตัดหญ้าบ่ได้ครับ นี่ มาเปิด แบ่งให้พี่น้องอยู่ครับนะครับ แบ่งให้พี่น้องอยู่ครับ ราคา41แล้วครับนี่ แดงไงเม็ดสีเนาะโอ้ คุ้มฝูงว่า3 ปีครับ2 เดือนครับนี่ บรรยากาศครับ ครับท้ายคลิปนี้ครับผมก็ขอขอบคุณนะครับท่านผู้รับชมทุกคนทุกท่านนะครับ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ ความเจ็บได้ได้ความไข่ก็จะได้มีครับ บุญกุศลน้ำตุ่มน้ำสู้ทุบาทยางเด้อพี่น้องครับท้ายคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมนำนะครับเด้อแจ้งเตือนคลิปต่อไปครับก้าวว่าสวัสดีครับ